ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาทำหน้าที่ 30 นะคะ ยังเป็นเล่ม 001A อยู่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน เลขลบ8นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยค่ะ ลบ8ไม่ได้เท่ากับลบ10เพิ่ม2อีกทีค่ะลบ8ไม่ได้เท่ากับลบ10เพิ่ม2วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำที่คอลัมน์ B นะคะคอลัมน์ B จะเป็นเลข1หลักแต่จะมี4แถวนะคะ มาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลยค่ะ มาดูการใช้มือก่อนนะคะ การใช้มือทำยังไงเด็กๆมาดูวิธีทำก่อน ลบ8ไม่ได้ก็ลบ10เพิ่ม2งัดพร้อมกันนะคะนิ้วชี้ปัดลงนิ้วโป้งปัดขึ้นลบ8ไม่ได้ลบ10เพิ่ม2ลบ8ไม่ได้ลบ10เพิ่ม2นิ้วชี้ปัดลงนะคะนิ้วโป้งงัดขึ้น2เม็ด ลบ10แล้วก็เพิ่ม2ลบ10เพิ่ม2นิ้วโป้งงัดนะคะ เริ่มที่ข้อแรกเลยค่ะที่คอลัมน์ B นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปช้าๆนะคะจะได้ทำทันนะคะ ค่อยๆทำตามคุณครูเลยนะคะ ข้อ1ค่ะเด็กๆมาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ2 9 6ลบ8 2นิ้วโป้งปัดขึ้น2เม็ด9ไม่ได้นึกถึงคู่ค่ะ9ไม่ได้ลบ1เพิ่ม10 6มี5กับ1รวบ ลบ8ไม่ได้ลบ10เพิ่ม2คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ9เขียนเลข9ลงไปเลยนะคะ ต่อที่ข้อ2นะคะ ข้อ2ได้คำตอบแล้วเคลียร์ก่อนนะคะก่อนที่จะปัด ข้อ2 7 5ลบ8ลบ2 7มี5กับ2รวบ5ไม่ได้ขึ้นสุดค่ะลบ5เพิ่ม10ดันขึ้นไปพร้อมกัน ลบ8นึกถึงเลขลบ10นะคะลบ8ไม่ได้ลบ10เพิ่ม2ลบ2นิ้วชี้ปัดลง2เม็ด คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ2เคลียร์ ต่อที่ข้อ3ทันไหมคะ ต่อที่ข้อ3เลยนะคะ4 6 6ลบ8 4นิ้วโป้งปัดขึ้น4เม็ด6ไม่ได้นึกถึงคู่ค่ะ6ไม่ได้ลบ4เพิ่ม10 6อีกทีหนึ่งรวบมี5กับ1ลบ8ขึ้นสุดค่ะลบ8ไม่ได้ลบ10เพิ่ม2คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ8งงไหมคะไม่งงนะคะทำตามเลยปัดตามเลยต่อไปที่ข้อ4ค่ะ 5 5ลบ8 2 5นิ้วชี้ปัดลง 5ไม่ได้ลบ5เพิ่ม10แตะพร้อมกันดันขึ้นลิฟต์ไปค่ะ ลบ8ไม่ได้ลบ10ขึ้นสุดนะคะลบ10เพิ่ม2 2นิ้วโป้งปัดขึ้น2เม็ด คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เป็น4เคลียร์ค่ะ ต่อที่ข้อ5นะคะ6 2 2ลบ8 6มี5กับ1รวบ2นิ้วโป้งปัดขึ้น2เม็ด2ไม่ได้ลบ8เพิ่ม10ลบ8ขึ้นสุดค่ะลบ8ไม่ได้ลบ10เพิ่ม2คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ2เคลียร์ ต่อที่ข้อ6นะคะ9 2ลบ8ลบ1 9มี5กับ4รวบ2ไม่ได้นึกถึงคู่ค่ะ2ไม่ได้ลบ8เพิ่ม10ลบ8ขึ้นสุดค่ะลบ8ไม่ได้ลบ10เพิ่ม2ลบ1นิ้วชี้ปัดลง1เม็ด อ่านค่าค่ะเลข2เคลียร์ ต่อที่ข้อ7นะคะ6 1อีกทีค่ะ1 6 3ลบ8 1นิ้วโป้งปัดขึ้น1เม็ด6มี5กับ1รวบ3ไม่ได้นึกถึงคู่ค่ะลบ7เพิ่ม10ลบ8ขึ้นสูตรค่ะลบ8ไปได้ลบ10เพิ่ม2คำตอบเป็น2เขียนเลข2ลงไปนะคะเคลียร์ ต่อที่ข้อ8นะคะ4 7ลบ8 5 4นิ้วโป้งปัดขึ้น4เม็ด7ไม่ได้นึกถึงคู่ค่ะ7ไม่ได้ลบ3เพิ่ม10ลบ8ขึ้นสูตรค่ะลบ8ไปได้ลบ10เพิ่ม2 5นิ้วชี้ปัดลง คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ8เคลียร์ค่ะ ต่อที่ข้อ9นะคะ9 1 2ลบ8 9มี5กับ4รวบ1ไม่ได้นึกถึงคู่ค่ะ1ไม่ได้ลบ9เพิ่ม10 2นิ้วโป้งปัดขึ้น2เม็ด ลบ8ขึ้นสูตรค่ะลบ8ไปได้ลบ10เพิ่ม2คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ได้4นะคะเคลียร์ ดูที่ข้อ10นะคะ อ่านโจทย์ค่ะ8 4ลบ8ลบ3 8มี5กับ3รวบ4ไม่ได้นึกถึงคู่ค่ะลบ6เพิ่ม10ลบ8ขึ้นสูตรค่ะลบ8ไปได้ลบ10เพิ่ม2ลบ3นิ้วชี้ปัดลง3เม็ด คำตอบได้1นะคะ พอทำได้ไหมคะเพื่อนๆทันไหม ส่วนคอลัมน์ A กับคอลัมน์ C นะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกปัดคอลัมน์ C จะมี2หลักนะคะ จะเป็น3แถว ลองทำดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งงานเข้ามาให้ครูตรวจด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ